เอาแล้วครับผมขอสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ในเกม Minecraft นะครับผม นะฮะอยู่กับใน map ที่มีชื่อว่า A Shopping Survival 2 นะครับผมโอเคนะฮะเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับผมคือขอไลค์นิดหนึ่งนะฮะขอ300ไลค์นะฮะคลิปนี้นะฮะเป็นกำลังใจกันหน่อยนะฮะ300 400 500ว่ากันไปนะฮะแต่ช่วยขอช่วยขับอะช่วยกดหน่อยเถอะมันจะเป็นกำลังใจมากเลยจริงๆนะมันจะเป็นคือ มันเป็นกำลังใจโอเคพอ ไม่ ต้อง จริงๆอันนี้มัน คือมันมืดมันดึกแล้วนะครับผมสำหรับคลิปนี้ที่แคสนะฮะมันดึกมากๆแล้วนะแต่ก็ยังจะมาแคสนะฮะเดี๋ยวขอสัก15 นาทีนะฮะประมาณ15 นาทีคงจะพอนะฮะเพราะว่าต้องไปนอนเดี๋ยวพอเดี๋ยวไปนอนดีกว่าไอ้นี้แล้วผมมีน้องบอกว่าพี่ครับอยากได้นี่ปุ๊บมันต้องทำ2บล็อกเหรอนี่ปะ อยากได้ต้นใหญ่มาก แต่คือตอนนี้ผม คือผมเนี่ยยังไม่ได้ sapling เยอะสักเท่าไหร่ตอนนี้นะฮะมันยังนิดนิดหน่อยหน่อยอยู่เดี๋ยวต้องรอ sapling 4 อันก็คือมีน้องบอกว่าพี่ให้ผมอะ ให้ผมมาวางตรงนี้นะฮะ4 อันแล้วสร้างขึ้นมามันจะได้หรือเปล่าอันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะผมเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่านะฮะ โอเคขอบคุณนะฮะที่น้องคนนั้นอะคนเนี้ยที่ไปกดไลค์ให้ได้ <laughs> กูจะเอาไลค์อย่างเดียวเลยโอเคไม่เป็นไร รู้สึกว่าตรงนี้ฟิสิกอลรีจันดุก sapling มันไม่ drop สักเท่าไหร่เลยเนาะ คือต้องรวยแน่ฮะถ้าเกิดเราได้เจ้า sapling มาประมาณ สักนิดหนึ่งอะไรเงี้ย หรือว่าจะทุ่มทุนดีไม่คุ้มถ้าเกิดทุ่มไม่คุ้ม เดี๋ยววางตรงนี้ก่อน ต้องวาง4 อันเลยเหรอ4 อันหรืออันเดียวอ่ะ4 อันหรืออันเดียวไม่นกไม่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  คือกี่อันวะผมไม่แน่ใจ ที่อ่านมาผมว่ามันน่าจะ2 อัน 4 อันมั้งใช่ไหมน่าจะ4 อัน ตอนนี้มันมีอยู่อันเดียว ย่ามีอยู่อันเดียวเลยค่ะยังมีอยู่2 อัน นึง โอ้โหต้นมึงใหญ่มากต้นมึงโคตรป้อมเลยบอกก็เลย นี่คงฟาร์มเงิน <laughs> ในนิดหนึ่ง เราต้องมาเอาชีวิตรอดใน ที่ที่แบบนี้ด้วยนะโอ้ให้ตายเฮอร์โรบิน ขอ sapling สัก3 อันเถอะนะฮะต้นนี้ ได้โปรดละนะ ขอหน่อย drop ให้ผมหน่อยสักนิดหนึ่งก็ยังดี เฮ้ยจริงอยู่ไม่มึง มาให้ตู้เลยเหรอโอ้ย drop แล้วว่ะ เฮ้ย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  โอ้โคตรคุ้มค่าบอกไว้เลยอ้าว3ว่ะเออดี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  คงฟาร์มอีกสักทีหนึ่งก็คงจะได้โอเคเรา โอเคขอบคุณครับ มาลองเลยมาลองเลย1 2 3 4ปึ๊บ ต้นใหญ่เปล่า <gasps> Oh my god What the fuck ไอ้เชี่ยต้นยังสูง เดี๋ยวนะฮะเดี๋ยวผมขอไปลงหมอดตัดไอ้นี่ก่อนตัดต้นไม้นะฮะคือไม่เอาไม่เอาเอ้ยลง เดี๋ยวผมขอไปลงหมอดแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไม่ลงไม่ลงไม่ลง เดี๋ยวไปไม่ลงไม่ลงไม่ลงดีกว่า เราต้องไม่ลงฮะ เดี๋ยวนะ คือไม่ลงแล้วมันขึ้นไม่เอาไงโอเคเดี๋ยวขอลงมาลง เอ้ยไม่ลงดีกว่าวะเพราะว่า 1.8 มันคงไม่มี เนาะ เอาเป็นว่า เอาเป็นว่าอยากได้ต้นใหญ่ก็ต้องทำแบบนี้นะฮะ โอ้โหให้ตายเหอะ ให้ตายเหอะ ต้นใหญ่ก็ดีนะ แต่นี่แม่งใหญ่เกิน <laughs> ว่าจะลงหมดไม่ลงแม่งแล้วเดี๋ยวไปลง part หน้านะฮะ part นี้มันสั้นไงก็เลย เล่นๆไปก่อนแล้วกันนะฮะ โอเคตอนนี้เราต้องรวยฮะ เรารวยแน่ไม่ต้องห่วง รวยแน่ แหมให้ตายให้ตายเหอะให้ตายเหอะว่าไงวันดีเดี๋ยวนะไม้ก่อนเลยไม้ก่อนเลย14อันใช่ไหม เดี๋ยว16อัน16อัน ไม่ได้ว่ะ16ได้แค่9เองเหรอ แล้ว9นี่ทำอะไรได้บ้างเนี่ย What the fuck โค12อันได้อันหนึ่งว่าต่อไม่เอา เฮ้ย คุ้มอยู่เพราะว่าเราใช้ไอ้นี่ไงเราใช้ไอ้ต้นนี้ เฮ้ยมันน่าจะคุ้มอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวขอเอาดินขึ้นไปด้านบนนะฮะเพราะว่าเราต้องไปตัดต้นไม้ด้านบน ให้หมด โอเครวยแล้วงานนี้ ไม่ต้องห่วงละท่านผู้ชม รวยแน่นอนฮะรวยแน่นอน รวยแน่นอน รวยแน่นอนรวยแน่นอนจริงๆฮะต้นแม่งใหญ่มาก <laughs> แล้วดูต้นนี่มาทดลองต้นไม้จริงๆนะเนี่ยโอ้โห แล้วเรามองไปโอ้โหยังสูงอะ เดี๋ยวนะขอเอาด้านบนก่อนดีกว่า ขวานแม่งคงไม่พอแน่ โอ้คงไม่พอแน่จริงๆมันจะพังแล้ว ไม่เอาไม่เอาแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ต้องทำไปเรื่อยๆ ไม่เอาไม่เอาไม่เอา โอเคค่อยๆลงแล้วกัน โอ้โห ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ มันขึ้นไปเรื่อยๆ โอ้โหเราต้องเอาต้นนี้ให้ลงฮะเอาให้หมดเอาให้หมด โอเคเอาให้หมดเอาให้หมด โอ้ ต้นใหญ่มาก ต้นใหญ่มากแกคงไม่พอแล้วมั้งเนี่ย เพียงไม่พอว่ะมีเสียงรบกวนขออภัยครับผมเพราะว่าข้างห้องข้างมันนี่ ดูอะไรไม่รู้ ดูละครฮะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โหแม่ง ยังสูงอ่ะ เอ้ย งง ตกไปนี่คงไม่เหลือฮะจริงๆ โอ้ผ่านหน้าต้องลงหมดจริงๆนะฮะเนี่ย ไม่งั้นไม่รอดฮะจริงๆเฮ้ยไม่ไหวแล้ววะ ลงลงลง ลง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  ลงไปเลยลงไปเลยไม่ต้องเลย นั่นไง ผมว่าแล้วมันต้องเป็นแบบนี้อ้อ Holy crap อย่าตกเด็ดขาด อย่าทำร้ายกันเลยอย่างนี้ โอเคไปขายสิ ไปขายไปขายไปขาย ขายเอ้ยไม่ได้ไม่ได้เราต้องไปเผาก่อนเราต้องไปเผาเป็นชาโคแล้วก็มาทำการขายฮะผู้ชม ต้องเผาชาโค ไม่ได้หรอก เพราะมัน16ไง มันสูงจริงๆเนาะ มันสูงจริงอะ แล้วก็ต้องฟาร์มอย่างนี้ไปเรื่อยๆอ๋อ ไอ้ตายฮือ สูงเกินไป เดี๋ยวแอคเรา มีดินเอ้ยเรามีหินอยู่นี่ว่ะ 1 2 3โอเคเอานี้มาหน่อย ไม้โอ๊ก1อันทำเป็นสติ๊กทำเป็นไอ้นี่ทำเป็นขวานซะ โอเค ขวานเราพอนะ ไปต่อขึ้นไปอีก คือ part หน้าจะไม่เป็นแบบนี้แน่นอนฮะจริงๆ จะไม่มา ตัดช้าๆอย่างนี้แน่นอนเธอเอาหมดปุ๊บวางปุ้งเรียบร้อย นะฮะวางปุ้งคือได้เลยนะฮะเล่นได้ไอ้นี้ได้เลยแต่อาจจะเปลี่ยนเวอร์ชันนิดหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นเวอร์ชัน 1.7.10 อะไรก็ว่ากันไปนะฮะ โอเค โอ้โห แล้วด้านบนไม่ยังมีอีกอ่ะโอ้ยตายเหอะ เฮ้ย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  โอเคโอ้ยด้านบนโอ้ย part หน้าแล้วกันนะ โอเค ลงก่อนลงก่อนลงก่อน ลงก่อนที่แคสยาวไม่ได้เพราะว่ามันมีเสียงรบกวนไงฮะมันจะทำให้รู้สึกหนวกหูแต่ หนวกหูสำหรับผมนะฮะเพราะอีกอย่างก็จะไปนอนแล้วด้วยอะไรเงี้ย โอเคเก็บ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  Yeah nice โอเคเผาไป sapling มี2เองอะ คง drop เปล่าวะมัน drop เนาะ โอเคเราไปดูซิว่าตอนนี้เรามีอะไรเนี่ย lapis redstone 1 redstone ได้2 iron โอเคเอ้ยเดี๋ยว เราจะมาทำอะไรอ่ะ ใช่ใช่เราจะมาทำอะไร น้ำ what the fuck น้ำ นะสัตว์เอาไว้คราวหน้าโหอยากได้อันนี้มากเลย บอกเลยว่าอยากได้อันนี้มาก อยากได้มากเลยอยากได้มากอ่ะนะฮะ บอกเลย <laughs> บอกเลยอยากได้มากเลยถ้าเกิดได้นี่คือแม่งอิ่มหนำสำราญมากวัวเรา ฮะพันนี้กูว่ากูจะขึ้นไปเอาดีไหมเนี่ยคงไม่ทันแน่นอน โอ้โห โอ้ โห ดูดิ แล้วดู <laughs> กูบินขึ้นไปได้ไหมไม่เอาไม่เอาคือเจ้า mod อันนี้ผมจะไม่เอ้ยเจ้าอันนี้ผมจะไม่นี่นะ โอ้โห มันสูงเกินไปอ่ะ มันสูงเกินไปอ่ะมันคงไปไม่ทัน รู้สึกเสียวนะเสียวมาก <laughs> ที่จะต้อง มาทำแบบอะไรแบบนี้ โอเคเฮ้ยตรงนี้ มีเนื้อซอมบี้ drop อ่ะ ตอนนี้ยังไม่สามารถเรายังไม่ไปนี่นะฮะยังไม่ไปอีกนี่หนึ่งเดี๋ยวค่อย <laughs> ตอนนี้เดี๋ยวค่อย เอาเงินก่อนอยากได้วัวอยากได้วัวเห็ดอยากได้วัวเห็ด ตกไปนี่คงจำใจแดมมากเลยนะฮะ แล้วไม่โอ้ แค่เลเตอร์ ทุรู้สึกเหงา ได้ไหมได้ไหมอันนี้ค่อยเอาไว้เผาไปเรื่อยๆแล้วกัน โอเคเดี๋ยว ฟาร์มตรงนี้ต่อ เฮ้ย ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้จริงๆจริงๆโอ๊กอันนั้นแม่งดีนะ ไอโอ๊กต้นใหญ่ๆแม่งดีนะดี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 กว่าไอเจ้าต้นสูงนี่ต้นสูงไม่ต้องใช้หมดเดี๋ยวค่อยลงเดี๋ยวค่อยลง อ๋อต้นสูงเข้าไปเออสูงอยู่แต่ไม่มาก สำหรับโปรเจกต์เนี้ยคือแม่งกะจะแคสให้จบนะฮะ จริงๆให้จบไปเลย เพราะว่ามีหลายโปรเจกต์ที่ค้างคาไว้เยอะแยะ มากมายนะฮะ แล้วก็ทิ้งนะผม แคส landing running rate อะไรเงี้ย เดี๋ยวก็จะไปแคสให้หมดนะผมสำหรับ Hexit นี่เป็น EP ฮะจะเลิกเมื่อไหร่ก็ได้นะฮะ อันนี้ก็อย่าไปยึดติดกับมันมากก็คือ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเลิกเมื่อไหร่ แต่ก็ตอนนี้ยังเล่นอยู่นะ ยังเล่นปกติอยู่ นะครับผมจะแคสให้ดูต่อไปเรื่อยๆนะครับผม ยัน ลูกบวยกันเลยทีเดียวนะฮะ เอางั้นเลย <laughs> เอางั้นเลย มันน่านะ มันน่า โอ้โห แล้วยังนี่เลย โอเค โอ้โห ต้นอย่างใหญ่ ได้ป่ะ โอเค ได้ป่ะ บางทีมันก็จะไปบังแสงนะ ทำให้แสงมันเข้ามาไม่ถึงแล้วมันแบบอะไรเงี้ย โอเคนะผมสำหรับ part นี้นะผมก็ต้องขอไปเพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวผมจะไปนอนละโอเคนะผมสำหรับใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะฮะ ก็ช่วยกดให้เป็นกำลังใจนิดหนึ่งนะผม แล้วก็ส่วน skin เนี่ย skin อันนี้ <laughs> คุณเวลฮะนะใคร หลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะฮะ อันนี้ว่าคุณเวลผมวาดให้นะครับผม โอเค ใครยังไม่ได้กดไลค์กดด้วยนะครับผม ขอบคุณมากฮะ แล้วก็ รู้สึกว่าเดี๋ยวนี้แม่งดิสมาเยอะแล้ว What the โอเค ขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับ สวัสดีครับผม